สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงนะครับ มาเรายามเบ็ดเผือกกันครับ <coughs> เบ็ดเผือกหรือเบ็ดราวใต้น้ำนะครับ อยู่ข้างใต้เลย อยู่ลึกๆเลย อันนี้อยู่กลางแม่น้ำ กลางแม่น้ำโขง มาลุ้นกันครับ วันนี้เอาเบ็ดน้อยมาเสริมด้วยนะครับ วัดเบ็ดมา ขั้นกลางเบ็ดปลาใหญ่ครับ ลุ้นกันครับ ถึงได้ครับ โอเค ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เล็กเรา ขนาดก็ เชือก กี่ปอนด์นะ25 โหลด ขนาดเชือกก็45 มิลนะ แข่งเรือครับ โอ้ลูกปลาครับผมนึกว่าถูก ตกใจหมดเลย เดี๋ยวลูกปลา เดินกันต่อ ไอ้มันจะโดนเนาะ อ๋อไม่ใช่มันมาเกาะ อ๋อ เกาะอยู่นะครับ เกาะเผือก โอเคครับ ยังเงียบอยู่นะครับ เหมือนจะโดนครับหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ๊ะโดนครับโดน แต่ทำไมไม่สู้อ่ะ เดี๋ยว ดูก่อน ปลาอะไรครับ โดนแน่ๆน่าจะโดน แต่ว่าทำไมไม่สู้มือ หรือว่า อะไรหรือเปล่า ไม่สู้มือเว้ย มา เราไม่โผล่น้ำเราไม่สู้หรือเปล่า โดนครับโดน ไปแค่ครับไปแค่ ไอ้แค่ครับยกขึ้นเรือเลย โอ้โห เบ็ดแนวไม่ได้เรือครับ โอ้ย มาแล้ว สวยงามครับน่าจะไซส์ เกือบ2ครับ โล5เอ้ยไม่ใช่โล8น่าจะโล8ได้ครับ เกาะหนวดครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ ผลงานวันนี้ เดี๋ยวปลดก่อน มาแล้วพี่แค่ของเราครับ หน้าตาพี่แค่ครับ สุดยอดครับ ผลงานวันนี้ครับ พี่แค่ครับ1 แต้ม โอ้ยไม่ใหญ่แล้วครับจอยมากเลย ไซส์น่าจะ โลหน่อยๆครับถ้างั้น โลครึ่งไป ไม่โลครึ่งหรือไม่ก็อาจจะไม่ถึง โลหน่อยๆ โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ